สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับ คลิปนี้ครับผมกะสิพา เอฟ ซี ทางช่องเนาะครับ มา ลุ้นหวยรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ สองตัวบนสองตัวล่างครับผมนี่แหละครับ ในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะครับ หลังจากตามแนวทางตัวเลขมาได้ อ่าสิบห้ามื้อเนาะครับนี่แหละครับ บ่ฮอดสิบหกพอหยังติครับวันที่หนึ่งเลขออกเนาะครับค่อยตามวันที่สองเนาะเป็นสิบห้ามื้อที่ตามแนวทางตัวเลขมาครับผม นี่แหละครับอ่า เป็นวิว อ่าข้างบ้านอู๋นำไชยแหละครับ ปากประตูโค้งเนาะครับ หม้องนี้ก็สิเป็น ทางเข้าวัดนี่แหละครับท่านผู้ชม ก่อนพา เอฟ ซี ทางช่องไปลุ้นรางวัลที่หนึ่งเนาะครับสองตัวท้ายแล้วก็สองตัวบนครับผมนี่แหละครับ ขอให้ดวงดี รับโชครับลาภมันมานนำกันเด้อครับ คลิปนี้ก็มาเกริ่นหัวม่วนไว้ซะก่อนเนาะครับแล้วค่อยไปตัดลงให้ เอฟ ซี ทางช่องเบิ่งนำกันด่วนๆเนาะครับ ท้ายคลิปพู้นเด้อครับก็จั่งสิพา เอฟ ซี ทางช่องไปเบิ่งไปสรุปว่าเซียนสำนักใดเข้าแหน่เนาะครับผมก็ขอให้โชคๆมั่นๆทุกท่านครับ มีเข้ามีหลุดได้เนาะครับเป็นแนวทางตัวเลขครับผมขอแสดงความยินดีกับคนถูกแสดงความเสียใจกับคนถูกให้กำลังใจเซียนกับใน เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านเด้อครับ นี่แหละครับสู้ๆกันไปครับผม งวดต่องวดเนาะครับ เอา เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับบ่ายสามครึ่งแล้วครับสิพาไปเบิ่งว่า กองสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยจะให้แนวทางตัวเลขแบบใดเนาะครับขอให้ดวงดีเด้อครับท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังเบิ่งนำกันได้เลยครับ เอาครับท่านผู้ชมเลขท้ายสองตัวครับ พร้อมแล้วรอเบิ่งเลยครับผมรางวัลเลขท้ายสองตัวครับผม นี่แหละครับ รอลุ้นครับผม เอา เอฟ ซี ทางช่องเนาะครับ ขอให้ดวงดีครับผม รางวัลเลขท้ายครับผม ลุ้นกันครับ
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออก
หกศูนย์
ศูนย์
ศูนย์หก
หก ศูนย์หก
ศูนย์หก
ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขที่ออกศูนย์หก
เลขกลางออกศูนย์หกครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ โอ้มี เอฟ ซี ท่านใด
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวและรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วนะคะ
ถูกนำบ่ครับผม ออกไปแล้วเนาะครับ รอเบิ่งรางวัลที่หนึ่งครับท่านผู้ชม
ลำดับต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาท
ไปเบิ่งนำกันตอนต่อไปได้เลยครับ
รางวัลข้างเคียงพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เอาครับท่านผู้ชม ลุ้นรางวัลที่หนึ่งนำกันครับ
เลขที่ออก
มาแล้วครับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกสิบแปดครับ
ห้าศูนย์เจ็ด สามเก้าส ห้าศูนย์เจ็ด
เก้าสอง
สามเก้าสอง ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลที่หนึ่ง
เลขบนออกเก้าสองครับท่านผู้ชม
งวดวันที่ สิบหก มิถุนายนพุทธศักราช
นี่ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
รางวัลที่หนึ่ง
เลขที่ออก ห้าศูนย์เจ็ด สามเก้าสอง
เก้าสอง
โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล
นี่แหละครับท่านผู้ชม
เลขที่ถูกรางวัลคือห้าศูนย์เจ็ด
รางวัลที่หนึ่งเนาะครับ
สามเก้าหนึ่งห้าศูนย์เจ็ด
เอาเดี๋ยวผมจะ
สามเก้าหนึ่ง
พาไปเบิ่งนำกันครับ
และห้าศูนย์เจ็ด สามเก้าสาม ห้าศูนย์เจ็ด
นี่ครับ
สามเก้าสาม
เอาเห็นกันแล้วเนาะครับ มีผู้ใดดวงดีกันแน่ครับท่านผู้ชม
สำหรับผลรางวัล
เดี๋ยวผมจะไปสรุปเลข
ของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลัก
ให้เอฟซีทางช่องเบิ่งนำกันนะครับเทิงบนเทิงล่างครับผม
ซึ่งมาจากผลรางวัลที่หนึ่ง และรางวัลเลขท้ายสองตัวของสลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลัก
เอา รอลุ้นนำกันครับ เลขบนออกเก้าสองเลขล่างออกศูนย์หกครับผมไปเบิ่งนำกันเลยครับ
งวดวันที่สิบหกมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดังต่อไปนี้
เอาครับท่านผู้ชม มี เอฟ ซี ท่านใดถูกดวงดีกันบ่น้อครับผม นี่แหละครับ อ่า คนแรกเลยครับผม สอสนามบินน้ำนะครับ นี่แหละครับ สิบหก มิถุนาหกสิบแปด ครับ วิ่งล่างห้า รองหกครับ เลขออกล่างศูนย์หก
แม่นค่ะ
ครับ แล้วก็เลขบน สามเก้าสอง
ค่ะ
ครับ นี่แหละครับก็เป็นแนวทางตัวเลขเนาะครับผม งวดเก่าเด้อครับบัดนี้ อูน้ำใส่เอาปากกาแดงมาผิดอันเด้อครับ เดี๋ยวลองเบิ่งทางนี้ครับ สามเก้าสอง แล้วก็ ศูนย์หก ครับ งวดเก่าเด้อครับท่านผู้ชม งวดเก่าครับ นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาปากกาแดงแป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชม เอาครับท่านผู้ชมมาต่อครับผม ผมไปเปลี่ยนปากกาแดงมาเรียบร้อยแล้วครับ นะครับซอสนามบินน้ำเนาะครับมันนี่ก็เป็นงวดเก่าเลขออกศูนย์หกล่องหกเข่าหกครับท่านผู้ชม เอาเปลี่ยนต่อมาครับ อาจารย์เต๋าครับผมนี่แหละครับ อาจารย์เต๋าเพิ่นก็ได้ให้แนวทางตัวเลขเนาะครับ เป็นบนนะครับท่านผู้ชม บนไปออกลางครับศูนย์หก กะ เอซี่ทางซองก็สิบ่ได้ซื้อกันดอกครับเพราะว่าเพิ่นมีทั้งบนทั้งล่างครับเอาอูน้ำเซ่เอามาให้เบิ่งซะก่อนเนาะครับ ต่อมาครับ เลขล็อกล่างครับผม อ่า พอเพิ่นอยู่สกลนครครับนี่แหละครับ วิ่งล่างศูนย์นี่ก็เข้าอีกครับผม วิ่งล่างศูนย์ครับ จับคู่ล่างครับผมศูนย์หกไม่ต้องกลับครับ นี่แหละครับ เลขออกสาม เก้าสองครับเลขบน เลขล่างศูนย์หก งวดเก่าด้วยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับเลขล็อกจากสกลนครครับผม นี่แหละครับพิจารณาในการรับชมรับฟังเอานำกันเด้อครับท่านผู้ชม ต่อมาครับแม่นครสวรรค์ครับผม วิ่งล่างหนึ่งรองหกครับสองตัวล่างครับ จัดให้เลยครับเข่าตัวกลับครับท่านผู้ชมเพิ่นเน้นล่างอยู่แล้วครับแนวทางตัวเลขเพิ่นกันบนเฉยๆครับ นี่ครับ ศูนย์หกตรงๆครับ นี่แหละครับก็ เป็นแนวทางสรุปให้ เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ่งนำกันครับ เป็นงวดเก่าไปแล้วเนาะครับ สำหรับแม่นครสวรรค์กะสิตามต่องวดให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับ สอสนามบินน้ำครับนี่แหละครับที่ เอฟ ซี เพิ่นคือมีหลายสูตรแท้เพิ่นก็บ่ได้มีหลายสูตรหรอกครับเพิ่นแยก อ่าเป็น หน่วยรางจั่งซี้เนาะครับเพิ่นมักศูนย์มากกว่าแต่ว่าบัดใด กอดข้อกันมาเลยสมกับชื่อสอสนามบินน้ำครับเพราะว่าเลขออกอยู่นี่ครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
นี่แหละครับ เขาทั้งสองแผ่นเลยครับผมนี่แหละครับก็แยกออกมาเน้นศูนย์ครับผม นี่แหละครับ สุดยอดครับสอสนามบินน้ำมีให้เห็นครับอย่าเผลอครับผมสำหรับสอสนามบินน้ำเนาะครับ พิจารณาเบิ่งเอานำกันครับ นะครับสอสนามบินน้ำครับมี เอฟ ซี ท่านใดถูกนำบ่ครับ แต่ละเซียนแต่ละสำนัก ก็สิ จัดหนักอยู่เนาะครับงวดนี้ครับ เซียนต่อไปครับผมแอดมิเตอร์บอลครับ แอดมิเตอร์บอลเพิ่นก็ได้ให้สองตัวล่างวิ่งบนล่างหกครับ สองตัวล่างศูนย์หกไม่ต้องกลับครับผม นี่แหละครับเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ เดี๋ยวผมจะเขียนงวดเก่าให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะครับงวดใหม่มาจังสิ บ่ได้ยากครับผมนี่แหละครับ งวดเก่าครับแอดมิเตอร์บอลน่าจับตามองครับ ต่อมาครับแอดแสงเดือนครับผมบอกในคลิปแล้วด้วยครับ อ่าบ่จำเป็น ต้องมองตั้งแต่ตัวเน้นครับ ก็ ตัวบ่เน้นเพิ่นกับเขาก็มีครับผมศูนย์หกครับผมนี่แหละครับ ตรงๆครับ บ่ต้องกลับเลยครับผม สำหรับแนวทางตัวเลขแอดแสงเดือนครับ ศูนย์หกน้องออมถือกล่องดีบ่อิบ
ดีค่ะ
ชัดเจนบ่ครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ผิดพลาดมึงได้กะ คอมเมนต์มาได้ครับเดี๋ยวจะปรับปรุงให้ครับ สำหรับเลขบนเนาะครับก็สิมีแต่เลขเด่นประมาณนี้ครับ อ่าแอดเซนมีแล้วก็ ต่างๆเนาะครับที่มาเป็นเลขวิ่งเพิ่นกะเขาอยู่ครับผมสรุปตั้งแต่ เลขที่เขาตรงๆศูนย์หกครับส่วนเลขบนเก้าสองยังบ่มีครับท่านผู้ชมเลขบนนี่อูน้ำไส้บ่ค่อยหมานครับไปหมานเลขล่าง มีตั้งแต่ มาครบบนล่างนี่แหละครับ เลขออกสามเก้าสองเนาะครับนี่ครับ มาครบบนล่างผู้ใหญ่กทมครับ สุดยอดครับเดินดีครับท่านผู้ชม สามเก้าสองแล้วก็หกศูนย์ครับนี่แหละครับหกกับศูนย์กะ กอดข้อกันมาเลยครับท่านผู้ชม วันไหนน้องออมรอรุ่นเลขเล่าเนาะแรงนี่
ค่ะ
มั่นใจบ่เลขเล่านี่แหละครับเอาเลขดับครับผมอ่ามีหลายเซียนนะครับผมคัดเอาแต่เน้นๆมาให้ครับดับล่างเซียนหลงครับเลขออกศูนย์หกเอาอยู่ครับผมต่อไปงวดที่ร้อยห้าสิบเจ็ดเนาะ
ค่ะ
นี่แหละครับงวดเก่าครับผม สามเก้าสองเนาะนี่แหละครับเลขออกหกศูนย์เอาอยู่ครับผมนิดเดียว
ค่ะ
สุดยอดครับต่อมาครับเลขดับสองสำนักล่างครับผมเลขไม่มาด้วยกันหรือว่าเลขบ่น่าลงทุนพอบางพี่กับพอนนทบุรีครับผมบอกแล้วครับ สองตัวมาตัวครับเป็นไดครับศูนย์เขาตรงๆเลยครับพอนนทบุรีศูนย์บ่มานำกันแน่นอนแต่ว่าสิมาตัวเดียวครับนี่แหละครับสุดยอดครับผมเข่าตัวเดียวเน้นๆตรงๆเลยครับผมนี่แหละครับสามเก้าสองเลขออกศูนย์หกครับนี่แหละครับสุดยอดครับต่อมาครับดับล่างแอดนันบ่มีสองเนาะครับ
ค่ะ
น้องออมนี่ครับเขาอยู่ครับผมงวดนี้ครับแอดนันสุดยอดครับสามเก้าสองศูนย์หกครับเอาเดี๋ยวจากนาทีแล้วน้องออม
หกนาทีค่ะ
หกนาทีเนาะวันนี้ก็ตัดคลิปยาวเนี่ยครับผมก็ได้เห็นกันแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับแนวทางตัวเลขสำหรับคลิปนี้ก็ให้ทุกท่านโชคดีมันหมานนำกันครับตามต่องวดด่วนๆเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ